สวัสดีครับ พบกับผมนะครับ Tonnum's โดยวันนี้นะครับผมก็จะมารีวิวนะครับว่าม สาม กับม สี่ ต่างกันยังไงนะครับเนื่องที่ว่าผมเนี่ยได้ทำการจบม สาม แล้ว แล้วก็ได้จบม สี่ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็ได้เจออะไรที่มันแตกต่างกันมากเลยนะครับสำหรับใครที่กำลังเตรียมตัวจะขึ้นม สี่ นะครับปีนี้ก็อยากให้น้องๆทุกคนนะครับ เตรียมตัวไว้นะครับ ว่าอาจจะเจออะไรแบบผมบ้างนะครับ ก็ขอบอกไว้ก่อนนะครับว่าผมเนี่ยได้เรียนในสายวิทย์คณิตนะครับสำหรับใครที่เรียนในสายอื่นนะครับ ก็อาจจะต้องเจอกับต่างกันนะครับ ซึ่งผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่าที่อื่นเขาจะเหมือนกันหรือเปล่านะครับ แต่ว่าถ้าใครอยู่สวนรังสิตแล้วก็กำลังจะขึ้นสายวิทย์คณิตในปีนี้นะครับ ก็สามารถดูคลิปนี้ได้นะครับ ก็อาจจะเป็นแนวทางเล็กๆน้อยๆได้เลยนะครับ ก็อย่างที่ทุกคนรู้นะครับว่าตอนที่ผมเนี่ยได้อยู่ตอนม สาม นะครับ ผมไม่ได้เรียนห้อง gifted หรือว่าเรียนห้องพิเศษอะไรนะครับ ผมเรียนห้องธรรมดาแหละครับ ก็พอขึ้นม สี่ มาก็เข้าห้องสายวิทย์คณิตเหมือนกันนะครับ ก็คือเป็นห้องธรรมดาเหมือนกันนะ ไม่ได้เรียน gifted อี พี หรือว่าห้องวอวอะไรที่เขาเป็นออกจากเก่งกันนะ ผมก็ทำได้แหละนะครับ ก็สำหรับความแตกต่างแรกที่ผมเจอเลยนะครับ นั่นก็คือ
นี่เลยนะครับ ก็คือสำหรับวิชาวิทยาศาสตร์นะครับ อันนี้คือเรียนกันตอนม สาม นะครับ นี่ อันนี้นะครับจะเรียนตอนม สาม นะ เออ เป็นวิชาวิทยาศาสตร์ใช่ไหมที่รู้กันอยู่ แต่ว่าพอขึ้นม สี่ มาครับสำหรับสายวิทย์คณิตใช่ปะเนี่ย ไอวิชาวิทยาศาสตร์เนี่ยมันจะกลายร่างนะครับ เป็นบอสแมปเป็นวิชาเคมีน่ารู้ ฟิสิกส์น่ารู้ และชีวะน่ารู้นะครับ
ถ้าถามว่ามันต่างกันยังไงเหรอครับ บอกเลยว่าต่างดีครับ ก็เพราะว่าวิชาวิทยาศาสตร์นะครับ ตอนผมเรียนเนี่ย มันจะเป็นหนังสือวิทย์เล่มเดียวใช่ปะแล้วข้างในอ่ะจะเป็นแบบ เฮ้ย ฟิสิกส์ ชีวะ เคมีนะครับ จะแบ่งเป็นหมวดหมวดนะ เป็นเหมือนหมวดเป็นหมวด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 นะครับ ก็คือเราจะเรียนชีวะก่อนนะ เออ แล้วพอผ่านไปสักพักจบชีวะบทนี้แล้ว ก็จะเข้าไปเรียนฟิสิกส์กันต่อนะครับ ก็คือเป็นวิชาวิทยาศาสตร์ จะสอนสามเรื่องนะครับ
แต่ทีเนี้ยพอมันกลายร่างเป็นม สี่ ใช่ปะเออ เราเจอวิชาแบบ มันจะแบ่ง มันจะไม่มีวิชาวิทยาศาสตร์แล้วนะครับ คือพอขึ้นม สี่ แล้ววิชาวิทยาศาสตร์จะหายไปนะ มันจะกลายเป็นอย่างนี้แทนนะ ซึ่งไอ้สามวิชาเนี้ยนะครับ ก็จะอยู่ใน อ่าตารางเรียนเลยนะครับ ก็คือมันจะกลายเป็นตารางเรียนที่ว่ามีเคมีน่ารู้ ฟิสิกส์น่ารู้ ชีวะน่ารู้นะครับ
แล้วพอวิชานะครับมันกลายร่างเป็นอย่างนี้แล้วนะครับทำให้ทั้งระดับความยากนะครับ แล้วก็ปริมาณงานนะครับ ก็คือคือเพิ่มขึ้นมาเลยนะครับ เพราะว่าเขาตัดวิชาที่อ่าเราจะไม่ได้เรียกว่าไงดีอ่ะผมเหมือนว่า อ่าพละกับดนตรีนะครับ ผมจะไม่ได้เรียนพร้อมกันแล้วนะครับ ก็คือเทอมหนึ่งเนี่ยผมจะได้เรียนพละส่วนเทอมสองผมจะได้เรียนดนตรีแทน อันนี้สมมติประมาณนี้นะครับ เพราะว่าเขาจะตัดลดวิชาตรงนี้ออกนะครับ แล้วก็เอาพวก วิชาที่ผมเปิดมาให้ดูเมื่อกี้นะครับ ยัดเข้าไปแทนนะครับ มันก็เลยเป็นประมาณนี้นะครับ เอาละครับ ถือว่าพอกับเรื่องเครียดๆไปก่อนนะครับ เรื่องเรียนอะไรเงี้ยนะครับ เรามาดูเรื่องปากท้องกันดีกว่านะครับ ก็สับขึ้นม สี่ มานะครับ ก็เรารู้กันอยู่นะครับว่ามต้นกับมปลายเนี่ยจะมีเวลาพักที่ไม่เท่ากันนะครับ บางโรงเรียนอาจจะเท่ากันนะครับ แต่สำหรับเวลาโรงเรียนผมนะครับก็คือไม่เท่ากันนะ เพราะว่าถ้าพักพร้อมกันใช่ปะผมบอกแล้วว่าโรงอาหารแตกแน่นอนนะครับ
นี่ครับก็เป็นเวลาพักของโรงเรียนผมนะครับมต้นก็จะเริ่มเวลาพักตอน สิบโมงห้าสิบถึง สิบเอ็ดสี่สิบนะครับมปลายก็ สิบเอ็ดสี่สิบถึงเที่ยงครึ่งนะครับ สังเกตได้ว่าเวลาพักเนี่ยมันก็จะต่างกันนิดนึงนะครับ ก็คือประมาณคาบหนึ่งนะครับ เพราะว่ามต้นเนี่ยเหมือนว่าผมไม่รู้เหมือนกันทำไมเขาให้เริ่มก่อนนะ แต่ว่าก็มต้นอ่ะเออก็แบบให้น้องก่อนแล้วกันนะครับ แล้วก็มปลายก็เริ่มทีหลังนะครับ
ถามว่าผมมีแบบ complain เรื่องนี้ไหมผมไม่ได้บ่นอะไรเลยนะ เพราะว่าถึงจะพักเร็วพักช้านะครับ ผมก็ไม่ได้กินข้าวอยู่แล้วนะครับ ผมก็แบบเน้นกินข้าวแบบสิบนาทีพอเออ พอกินสิบที่เหลือสิบนาทีกินเสร็จปุ๊บสิบนาทีที่เหลือนะ ผมไปเล่นบาสนะครับ ไปเล่นอย่างอื่นนะ เล่นกีฬาหมดนะ คือผมเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบแบบเอาเวลาไป enjoy eating เท่าไหร่นะ ผมจะเอาเวลาพักเที่ยงผมเนี่ยไปเน้น อ่าเล่นกีฬามากกว่านะ เพราะแบบมันเรียนทั้งวันมันเครียดต้องเล่นกีฬานะครับ แล้วก็มักจะขึ้นห้องสายด้วยนะ เลยโดนคุณครูบ่นบ่อยนะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับ ผมไม่รู้ว่าอันนี้จะเกี่ยวข้องไหมนะครับ แต่ว่าสำหรับพอผมขึ้นมปลายมาใช่ไหมครับ ก็สิ่งที่ผมมองว่าน่าจะเปลี่ยนแปลงอีกเรื่องหนึ่งเลยนะครับ นั่นก็คือเรื่องของการเก็บพอร์ตนะครับ ก็สำหรับตอนอยู่มสามเนี่ยผมไม่ค่อยจริงจังนะเรื่องเก็บพอร์ตอ่ะผมไม่ค่อยได้ไปไหนเลยนะ โครงงานก็ไม่ได้ทำไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ ก็คือผมก็ปล่อยเบอร์ปล่อยจอยแหละเออแต่พอขึ้นมสี่มานะครับ ก็ต้องเริ่มกับคิดกับการเก็บพอร์ตนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสอวน โครงงานนะครับ แล้วก็อาจจะมีการแข่งนะครับเออคือพอมันมีเรื่องพวกนี้มาใช่ปะ ผมก็บอกเลยว่าชีวิตของผมก็มีภาระที่มากขึ้นด้วยนะ เพราะว่าผมไม่ค่อยอยากจะไปสู้รอบสอบนะครับ ก็คือมันโหดจริงนะครับ ก็คือผมมองว่าถ้าผมพยายามได้ตั้งแต่ตอนนี้ก็อยากจะพยายามให้เต็มที่นะครับ สุดท้ายนี้นะครับ อยากจะฝากบอกทุกคนนะครับว่าถ้าใครที่ขึ้นมปลายมาแล้วนะครับ ก็ขอยินดีด้วยนะครับ เพราะว่าทุกคนก็ พยายามกันมาได้จนถึงจุดนี้นะครับ ผมก็บอกเลยว่าทุกคนเก่งกันมากจริงนะครับ ไม่มีใครที่ขึ้นมปลายมาแล้วอ่อนด้อยกว่าคนอื่นนะครับ ทุกคนมีจุดพิเศษของตัวเองนะครับ อยากให้ทุกคนหาจุดนั้นของตัวเองให้เจอนะครับ อย่าไปพึ่งท้อนะอย่าไปเทียบตัวเองกับคนอื่นเยอะนะครับ ว่าเฮ้ยเราไม่ดีตรงนี้เขาดีตรงนี้นะครับ เออก็ถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้นะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ให้ด้วยนะครับ ก็ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ วันนี้ก็มาเล่าสู่กันฟังนิดหน่อยนะครับ เป็นกำลังใจให้กับน้องๆที่กำลังจะขึ้นมปลายมานะครับ ว่าจะเจออะไรบ้างนะครับ ก็อย่าไปอย่าไปกลัวมากนะ คือตัวผมก็ไม่ได้กลัวอะไรมากเลยนะครับ ก็มารีวิวให้ฟังสั้นๆนะครับตอนนี้ขอตัวลาไปก่อนไปแล้วครับ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าครับผม คลิปนี้ผมถ่ายในห้องนอนแล้วกัน คลิปหน้าถ่ายที่อื่นแล้ว